สวัสดีครับอาจารย์เซียนซาอุครับ
สวัสดีค่ะเซียนซาอุค่ะ
ครับสวัสดีครับสพระโชคครับ
ครับสวัสดี
มื้อนี้มาขอ
เป็นเอาเป็นไดสอพาโซสบายดี
ครับสบายดีครับสบายดีเป็นยังไงน้อเลขเปลี่ยนบ่เปลี่ยนน้องวดนี่
ยายนวล นวลสแนลนวลหยังล่ะ ต้องไม่เนาะ
ครับผม
เขาก็สิรู้จัก
ช่องไม้เด้อฝากช่องไม้ในเด้อนวล
เป็นไดสบายดีทุกคู่ทุกคน
พารวยจ้า
ครับ สำบายดีสุขสุขคนอยู่
เอาวางใดยังไม่ถึงวางใดมาวางใด
โอ้อยากมาถามโค้งสุดท้ายในลาสิฟัน ตัวใดคักๆสำหรับมือนี้กับมือวันที่เอามือวันที่1นะครับขออภัย ที่1แล้วมื้ออื่นเช้าตื่นกันมาเฮาก็จะมีโอกาสได้ ลงทุนกันนะครับ
มันก็สิออกปืนตัวเลขบ่แม่นบ่
ครับขอเวลาจัก10 นาทีนะครับอาจารย์ว่าเลขเปลี่ยน
มันแรงงาน
หรือบ่เปลี่ยนนะครับเลขเปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยนเว้าไปเลยเด้อบัดนี้มีแนวทางตัวใดสิให้
ฮะ
พี่น้อง FC ได้ ลงทุนกันมื้ออื่นนะครับ
ห้วยเลขบ่เปลี่ยนดอกเด้อ ตัวเก่าย้ำตัวเก่านี่ล่ะ
ครับ
ก็ บ่ย้ำเบิดทุกตัวเอา เลข3ตัวบนก็903 097 735 097 9779นี่ละเลขบนนะ
ครับ
สองบนกับ9779นี่ละ แต่03 35อย่างนั้นมันกัน ล่องอยู่หันละ
สามตัวบนบ่
แต่ว่าเลข2ตัวล่าง9เนี่ย9
เว้าซ่าๆเว้าซ่าๆเขียนนำบ่ทันอาจารย์เว้าซ่าๆนะเขียนนำบ่ทัน
30 35 5 นี่เป็นเล่นเอา ไปเขียนอยู่ทีเดียวเนี่ย
เขียนตัวก็เว้าไปนำเขียนไปนำมันละคุยกันไป
โอ้
มีความมั่นอกมั่นใจซ้ำใดนะครับสำหรับแนวทางของตัวเลข
เลขที่ตัดออกมาแล้วเนาะ4 3 9 3 0 3 5นี่เนาะ
ครับ
4 9 4 0 4 5กับมันใจ39
ครับ
39 คันล่องกะ40
มัน
30
ครับ
35แต่มันจะนิ่ม39 93ตัวเดียวนี่ล่ะ กล้าบ่ล่ะ
บท
FC ทุกมือมันต้องไปเล่นเราเล่นได้เสียกันรถไป3993นี่ล่ะ วิ่ง3
เอาโค้งสุดท้ายแล้ว
วิ่ง 3 ตัวเดียว
ฟันให้ขาดขาดเด้อเซียน
เอาแกนนะอักรวดนะ
เอาแคนแคนคักคักๆโลด
ได้เสีย
เอาแต่แกนมันเด้อเอาแต่แกน
เอาแต่แกนมันกันนี่เราย้าย3993คันล่องกะ30 35 40เท่านั้นแหละ
โอ้จ้ะ
ตัวฟันนั่นนะก็3993เนี่ยนะล่างนะวิ่ง3บนล่าง
วิ่งสามบนล่าง
FC คันว่าเขาให้เลขหลายตัวสิเป็นน้ำบ่ล่ะ9339ผิดถือบ่ว่ากันเด้อ
ล่าง ผิดถูกบ่ว่ากันดอกเอาเป็นแนวทาง
แต่ว่า เพื่อนซาอูคนมักอยู่แล้ว9339คนเล่นอยู่แล้วนะ
คัดออกมานี่ตัวสิซื้อ
แต่ว่าบอกไว้ก่อน
แม่นบ่จ้า ตัวคัดออกมาเมื่อนี่คือตัวสิเลนเลยแม่นบ่
มืออื่นนี่นะ ตัวสิเลนตัวสิเน้น บอกไว้ก่อนเลขมืออื่นถ้าออก703มานะมี70มี3นะ
ค่ะ
ได้คือเก่ามืออื่นนี่นะ
อ๋อมี70มี 3
เพราะว่าเลขวิ่งมันก็วิ่ง4กับ3 3ต่อ3 มาส้นกันเลยเล่นเท่านั้น
703 เลขเล่าเลขติดเล่า
เลขติดแม่นบ่ 703
ก็ยืนรับอยู่แล้ว
0
คือบ่เขียนหรอฮะ
แต่ว่า บ่กล้า
3
ไปตัวอื่นเอาแค่นี้ผู้ใดว่าได้ถึงจะสร้างมันไป
ครับ
แต่ว่าเซียนสวบนฟันอย่างเดียว3993นี่แหละ
โอ้เซียนซาอุมั่นใจคักเด้อครับพี่น้องเด้อ
3993ติ
เซียนซาอุเรามั่นใจค่ะคือตัวนี้เด้อพี่น้อง9339นี่ แล้วสิ
ติดสาม
วิ่ง3 บนล่าง
วิ่งสามบนล่าง
วิ่ง วิ่งสามบนล่างเขียนไว้แล้ว
เซียนซาอุจัดไว้หลายปานใดแล้วครับ
โอ้ยเมื่อคืนนี่โทรไปบอกเขาวิ่ง3ให้ตัวละแสน
วิ่ง
วิ่งสาม
วิ่งล่าง
สาม
ตัวละแสน
แสนบนแสนแล้วก็เขาก็ได้วิ่งตัวเดียวนี่ละ
วิ่งสามตัวเดียวนี่
มันใจตัวนี้ได้เสียกันได้ว่า39จองไว้เริ่มแล้ว3993นี่
ตัว
จองไว้แล้วบนนี่ ก็ใส่ไปตามสเต็ปนั่นละ งวดนี้ขั้นบ่มา93นะ ข้อหักขั้นมา93นี่รวยเลยงวดนี้
เป็น
โอ้เราม
ได้เต็มๆเลยล่ะงวดนี้นะ
ั่นใจคักเด้อพี่น้อง
แต่ว่ามันใจว่าถึงอยู่แล้วเพราะว่าเลขวิ่งนี่ มันโอเคอยู่แล้วนะ
ครับ คือเรียนตัวเดียวนี่มั่นใจอยู่แล้วอันบ่ครับ
มันใจอยู่แล้ว เอาลงทุนไปแล้วกระทุ่มน้อยๆแน่ๆก็เล่นอยู่เด้บ่มาบ่เล่นเด้
ที่
เล่นได้อยู่คิดเฉลี่ยออกมาไล่รับไล่ใจกับ อยู่ตัวแต่ว่านักๆตัวเดียวนี่ละ กล้าบ่ FC ว่าจะเอฟเซียนสร้างว่าให้เลขหลายตัว กล้าบ่ล่ะ
พี่น้อง FC กล้าบ่ล่ะว่าซั่น
กล้าบ่เตีย เซียนซาอุเราท่าแล้วเด้อ ตะ
ขั้นย่านรุดย่านเสียน่ะก็เรียกเอา703นั่น จัดไปโลด ว่ามันคักไม่ได้งวดนี่
โอ้เซียนซาอุละ
บาดงวดต่อไปนี่นะขั้นว่าให้หน่อยให้เลขหลายตัวเนาะเซียนซาอุเพิ่นสิให้เลขสุดเดียวได้งวดต่อไปนี่ เอาเมื่อสุดท้ายซ้ำ
ที่มือสุดท้ายเอาเขาให้มือสุดท้าย
แต่ว่าเลข สามตัว เลขสามตัวก็ที่บอกไปนั่นละ
อ๋อ เอาก็ให้ก้อนโมรถละ
อันหมุนสองข้างหน้าหลังนั่นก็840กับ395ที่ เด่นให้ฟันธงให้นะ FC เพิ่นสิเรียกเล่นเบิดกะแล้วแต่เพิ่นบ่เรียกเล่นเบิดก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ
740 740ติ
840 395
แปด
840 395
สามตัว บอก
สามตัวบนนี่แหละ
สามตัว
หน้าหลังหน้าหลัง
โอ้หน้าหลัง
อันนี้หน้าหลังได้นี่
โอ
สาม
เลข
ที่เด่
้
ตัว
นให้นี่
หน้าเลขหลัง
สามตัวเลขหน้าเลข
เลขหน้าเลขหลัง
รางวัลเลขหน้าสามตัว
840กับ395
หมุนสองครั้งอ่ะนะให้ห้าแล้ว
ค่ะ
โอ้โอ้โอ้เลขหน้าเลขหลัง
หลุดจังดอก
840กับ395
เลขหน้า
เลขสามตัวบน รางวัลที่หนึ่ง903
903
097
097
097
735 ไปกติ
735
735
ฟัน097นี่9779นี่ละ
เจ้าเว้าไม่แน่ข่อยเขียนบ่ทัน
เลขสองตัวบนนั่นน่ะ
ยินบ่สามตัวบนน่ะ
ยังไม่อีกก็ได้เอา สามตัวบน903
โอ้นี่เด้เขียนแล้ว
097
097
735
735
เขียนแล้ว
คอยที่จัดนักกระ097 9779เนี่ยสองตัวบนล่างกัน 3993
โอ้ โอ
วิ่งสามบนล่างแหละ
้ 097นี่จัดหนัก3993 นี่ล่างเนาะ
หนักอยู่
น่ะ
ล่าง 39
งวดนี้ขั้น บ่ถือกับข้อหักละขั้นถือกับว่าเออเลยล่ะ
เออ
กันเถือกสิกลับบ้านบ่
กับเบิ่งอาการมันก่อน
เย่
ค่าโควิดเนาะ
ถ้าโควิดบ่กลับมาละกัน
งานเฮ็ดสิบอกเฮ็ดงานนะสิบอกงานเฮ็ดอยู่ใกล้สิแล้วแล้วล่ะ
บ่
เอา
ใกล้สิแล้วแล้ว
สองตัวบนจ้าเซียนฟังบ่ท่านขอทวนอีกที่หนึ่งเนี่ย สองตัวบน
สองตัวบนนั้น มันมีเลข03 97 35
อ๋อ
ฟันทุ่งก็จะ
คือเป็น 30
ฟันนักๆกับ 9779นี่แหละ
0
0397
3
สามตัวกับ097มันมาล่ะแต่ว่า7997เราต้องเล่นกลับดิ
9
039735
เอามันคือมี40นำเขียนไว้
เออนั่นลองไว้
เบิ่งน้ำยายนวล
มา
มาบ่ทัน
40มีอยู่บ่
เอา40ก็เลขล่างเฮาเด้
โอ้
โอ้
แต่ก่อนเอาลง
บอก
นี่นี่นี่
ไปมันเป็นตัวร่อง
ส้นนี่ล่างนี่
โอ้
ล่าง
เดี๋ยวสิเขียนใหม่อยู่
39 เลขได้6ชุดนั่นผมเล่นบอสตัวอยู่เด้แต่ว่าผมสิมันเน้น 3993กันยังวะ
40 30 35นี่เป็นล่าง
ตัวเน้น3993
แล้วเน้น 3993
ผมฟันหนักตัวเดียวเนี่ย
ฟันหนักตัวเดียวกันออก39 3993พี่น้องเซียนซาอุรวยนะครับ
เซียนซาอุ
เบิ่งจะได้
เป็นเสีย
แล้วก็
ทันที
ออกมา3ออกมา3มา0เนี่ยผมก็ได้คือเอาตัววิ่งมันออกไปเพราะผมวิ่งไว้อยู่แล้วเลขพวกเนี่ยผมวิ่งอยู่แล้ว703ผมวิ่งอยู่แล้วนะ
โอ้
บอกไว้ก่อนเลยบ่ต้องถามหรอกว่าถ้ามี703นั่น ผมได้แท้ละ
คันออก
แต่ว่าบอกตัวฟันหนักๆเท่านั้นละ
คันมี3มี7มี0นี่คือได้อยู่แล้ว
ได้ เพราะงวดนี้ แล้วก็เพราะว่าเลขเด่นมันบ่หลุดนะ
ครับ
แต่บนนะก็
เอาทวด
เราจะ FC คนพิจารณาดอกมัก จะเล่นบ่มักกะ
เอา
ผ่าน
ทวนอีกรอบนึงครับอาจารย์
เรียน
โค้งสุดอ่อนรอบสุดท้ายคลิป ทวนอีกรอบนึงนะครับ ได้เขียนไว้บ่ดิ
เอา FC กะ ก่อนที่ซื้อก่อนที่ลงทุนพิจารณาเด้อเรียนให้มีสติเด้ออย่าไป เล่นซุ่มที่ซุ่มหา กะเลขเด่นกะที่บอกไปเป็น703
703
วิ่ง3บนล่าง
วิ่ง3บนล่าง
2ตัวล่างกะ39 30 35มาละมี49
เลขเด่น
40 45ฟันท่งกัน3993เนี่ยนะที่สุดแหละ เลขท้าย2ตัวหน้าหลังหมุน2ข้างกับฟันท่งกับ840กับ395
ฟันธง840กับ395
3ตัวบน903 097 735กลับมาฟันธงเน้น นักๆกะ097 2ตัวกับ9779เข้าใจบ่ละบัดที่ดี FC ที่ว่าเขาเล่นเลข หลายตัวเขียนไปให้หลายตัวให้เบิ่งได้นั่นบ่แม่นว่า ให้ซื้อบ่ทุกตัวมักตัวใดจะค่อยเรียกซื้อ FC นั่นน่ะ
แต่ที่แน่ๆเซียนซาอุเพิ่นซื้อ 3993ล่างตัวหนักเด้อครับพี่น้อง
ให้เข้าใจ บนกับ9779นั่นล่ะ
แต่ละมีบ่9779บนเขียนไว้
มันขึ้นอยู่กับ ดวงกับวาสนาเฮาดอก
บน9779สองตัวล่าง9339 3553 40กับ30แม่นบ่จ้า ล่าง
แมน
อ๋อ
แต่ว่านั่นผมเรียนไม่เบิดร่องไม่เบิดอยู่
ค่ะ
อันชุ่มร่องไว้กะ ตัวละ20 20หรือ30อยู่ดอก ร่องผมนั่นน่ะ
ขันทุนบ่
เด่นล่าง
ด้วยเล่นเอา คักๆหนักคักๆบ่ถือกับ
<laughs>
ว่ามันขึ้นสูงๆโดดไป ดินเจียนให้กันนะ
โอ้โดดซักเลยแม่นบ่
ถ้ามั่นใจคักๆละ3นี่นะ
เรามั่นใจสามเราก็เมียน93เน้นเน้น แก่นแกนเลย9339นี่ เซียนซาอุ
วิ่งเพิ่นก็วิ่งสาม
วิ่งเราก็วิ่งสาม
อย่างละแสน บนล่างอย่างละแสนแม่นบ่ครับ
ตัวละแสนบนล่างแล้วล่ะ
สองตัวบนนี่คือ9779ฟันธง
อืม
9779ละ แต่ว่าไล่เบิ่งแล้วนะครับมันออกมามัน เฮาใหญ่แต่มันก็สิมีอยู่กำไรครับมันมาเต็มๆมันเอาไว้สิรวยว่ากันไปครับมันมา ในจำนวนเลขเด่น3ตัวมันก็สิอยู่ ทุนกำไรแน่เล็กน้อยอยู่ดอกว่าขาดทุนดอก เฮ็ดให้บ่ขาดทุนน่ะนะ เอาลงทุนมันต้อง เอาว่ามันเต็มที่โลด คันเล่นก็ต้องเล่นมันถึงบ่เล่นก็บ่หยุดเบิ่งมันไปแนมมันไปตัว
อ๋อ
FC เฮาคันบ่มักก็งวดนี้งวดหน้าค่อยเอาก็ได้
แนมเบิ่งก่อนงวดนี้เนาะ
แนมเบิ่งก่อนก็ได้ฟังเพิ่นเว้าไปว่าเลขเด่นบ่มันสิเข้าบ่
ครับ
มันสมคำคือว่าผมคุยบ่ว่าที่ขี้คุยเพราะว่า
เอา อืม <laughs>
คันบ่คุยให้กันฟังดูเฮาบ่ได้ว่าการันตีว่าเลขตัวนั้นจะมาล้านเปอร์เซ็นต์
อ่า
ก็บ่ได้ว่าเนาะนั่นเป็นแนวทางให้
เอาขอบคุณ
แนวมื้อนี้มันก็อยู่กับใจกล้าได้กล้าเสียคือว่านั่นล่ะ
อาจารย์ เลยเวลามา13 นาทีแล้วขอบคุณอาจารย์เซียนซาอุหลายๆเด้อครับที่ให้แนวทางมานะครับ
เอาขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
เรียนก็มีสติเด้อ
เซียนซาอุเด้อค่ะ ที่ให้แนวทาง FC
ครับขอบคุณหลายๆนะครับเซียนซาอุครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับเอาแค่นี้ละ รวยๆเด้อรวยๆทุกผู้ทุกคนทั้งแอดมิน FC รวยๆอยู่ดีไม่แห้งทุกผู้ทุกคน ไปใส่มาใส่กันระมัดระวังเด้อโควิดอันตรายซุมื้อนี้ แย่สุดๆแล้ว
ครับ
ค่ะ
รักษาสุขภาพเด้อที่ทั้งแอดมินเด้อ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
แค่นี้นะส
ครับ
ะ
วัส
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอา